5 7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
BUS นี้มาร่วมงานเป็นยังไงกันบ้างคะมีเดินแฟชั่นด้วยแล้วก็มีกิจกรรมเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผมที่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานเดินแบบครั้งนี้ครับผมเพราะว่าก็นานๆทีเนาะเราก็จะได้มาแล้วครั้งนี้ก็มีเพื่อนๆเราอีก3คนมาด้วยครับผมตอนที่เราไปเดินตรงหน้าพับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่สนุกดีครับ
ครับผม
วันนี้อยากให้พูดถึงแบบว่าชุดของแต่ละคนเลยไม่ธรรมดาเลยนะ
เอาผมก่อนก็ได้
เริ่มจากพี่ไทยก่อนปะ
ช่วงมีจะมีกระเป๋าด้วยแล้วก็ห้อยดอกทานตะวันสองอันนะครับผมก็แบบว่า feel หวานๆน่ารักน่ารักเพราะว่าวันนี้คือจริงสีผมไม่ซ้ำกันเลยมีสีครีมสีเหลืองสีชมพูสีเขียวแล้วกระเป๋าก็สีน้ำเงิน
หมวกสีส้ม
หมวกสีส้มอีกอันคือแบบเป็น feel แบบว่าสีสันแบบว่าหวานๆหวานเจี๊ยบใครอยากไปแต่งตามก็ match สีได้ครับผมสีแบบหลากสีไปก่อนเน้นเน้นเน้นแบบเน้นสีเยอะไปก่อน
Yeah.
เป็นแบบตัวเองบ้างไหมคะ
ก็เป็นตัวเองเพราะว่าชอบแบบว่าความจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วความแบบว่าความปนๆกันมั่วๆแต่ว่ามีสไตล์
อ่า
มันแบบมัน
No
เขาเรียก abstract abstract
ผมก็จะต่างกับพี่ไทยนิดนึงครับ ผมจะมานิ่งๆ สีน้อยๆ แต่ cool ๆครับผมเป็นเรียกว่า
คือหนาว cool หนาว
ใช่หนาวด้วยร้อนมากเลยต้องใส่ชุดนี้อ๋อไม่ใช่
เอ๊ะเราไม่ใช่ธีม summer เหรอ
อ๋อ นี่เป็นธีม summer แบบ cool ๆครับเป็น
cool เท่ๆ
ใช่
ไม่ใช่หนาว
อะไรครับ
summer คนละ
อ๋อ ประเทศไทยก็ใส่ได้ครับอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ไม่ถ้ามาเดินสยามเซ็นเตอร์ก็ใส่ได้ไง
ใช่ครับ ทุกคนก็ผมก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วด้วยปกติเป็นคนชอบใส่อะไรตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีความสีดำๆขาวๆ แล้วก็ cool ๆครับ ก็ชอบมากครับอันนี้
ผมว่า street ก็แบบเป็นสไตล์ที่เข้ากับจั๋งมาก
ขาสั้นด้วยครับ
อ๋อผมไม่ใช่
ครับผมของผมก็เหมือนไล่จากไทยมาจั๋งมาผมแบบมันก็จะมีความเข้มขึ้นเรื่อยๆ ของผมก็สไตล์มันจะเป็น feel แบบ นักแข่งรถนิดนึงมีความซิ่งๆเนี่ยแล้วก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบแบบแล้วมันจะเป็น feel street แล้วก็พอมัน add ความซิ่งเข้ามาด้วยความที่ตัวเองชอบดูแบบว่ารถแข่งอยู่แล้วก็เลย Lightning McQueen
มือ
ครับผมก็เลยชอบชุดนี้มากๆครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนที่ผมได้ใส่ feel แบบว่าแจ็คเก็ต crop ด้วย รู้สึกใหม่ดี
ตามดูรูปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็ของเอก็เป็นลุคของ Mixture Project นะครับก็รู้สึกว่าแบบว่าเป็น feel ทะเลทะเลเนาะแบบว่าชิลๆแล้วก็มีหมวกมีหอยตรงแบบรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับก็รู้สึกว่าเป็นชุดที่แบบดูชิลๆแล้วก็ไปเที่ยวทะเลได้ครับ
แต่ของเอนี่คือมี crop หมวกมีด้วยเก๋ๆยังไงบ้าง
ใช่ ก็รู้สึกว่าน่ารักดีแบบไม่ค่อยได้ใส่หมวกแบบนี้แต่ว่าพอ
เดินแล้วมีตีหน้าตีแก้ม
ตีแก้มบ้างไหม
ตีหน้าตีแก้มบ้างไหมมีตีบ้างไหม
ก็ตีบ้างนะแต่ว่าก็ชิลๆสบายๆ
ความกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักเลยกุ้งกิ้ง
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
อ่า
ครับผมก็ผมบอกก่อนเลยผมนี่ชอบชุดนี้มากครับผมก็คือเราไม่ค่อยได้ใส่อะไรแบบนี้ แต่ว่าเราก็แบบอยากลองใส่อะไรแบบนี้มานานแล้วมีแบบ ดูมี detail อะไรแบบเยอะๆหน่อยอย่างชุดนี้เราก็จะเห็นแบบเป็นมุกทั้งตัวแล้วก็ข้างในจะใส่เป็นเสื้อกล้าม see-through ครับผมก็ เอาจริง ๆ ตอนแรกตอนถืออะเดินมีดอกไม้ด้วยผมรู้สึกว่าแล้วยิ่งผมยาวๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบวันนี้เลิศเลิศมากชุดผม
เรียกว่าเป็นลุคที่ไม่เคยมีใครเห็นเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับยังไม่เคยมีใครเห็นลุค
ญี่ปุ่นแบบเทวดาเทวดาเลย
ใช่
เทวดา
เทวดา
ลอยมาเลย
อ่ะอย่างของ BUS เราก็มาแบบร่วมงานกับสยามบ่อยมากเป็นสยามเซ็นเตอร์บ่อยมากด้วยอะไรเงี้ย ลองชวนแฟนๆกันก่อนให้มาอัปเดตเทรนด์ที่สยาม
อัปเดตอะไรครับ
อัปเดตเทรนด์
เป็น
โอเคครับก็ ช่วงนี้สยามเซ็นเตอร์ก็มีงานชื่อ The Trendsetter Curated by Min นะครับ ก็เรามีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Entertainment หรือว่ากิจกรรมแฟชั่น ก็อยากชวน BEUS ทุกคนมาสยามเซ็นเตอร์ได้นะครับ ก็อยู่ในกรุงเทพไม่ต้องไปไหนไกลช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็
ใจกลางเมือง
มีใช่ใจกลางเมืองด้วย กิจกรรมก็จะหมดวันที่ 10 นี้นะครับ ฝาก BEUS ทุกคนด้วยนะครับ
ไม่ใช่ BEUS ก็เที่ยวได้ครับ
Yes ทุกคนเลย
ซัมเมอร์นี้เจอ BUS ที่นี่ไหมเจอ BUS ที่สยามไหมซัมเมอร์นี้
เนี่ยวันนี้ก็เจอแล้ว
อันนี้ถือว่าซัมเมอร์อยู่แล้ว
อันนี้ถือว่าซัมเมอร์อยู่ก็เจอแล้ว
โอเคอ่ะถามถึงงานของเราหน่อยซิงเกิลแรกไอ้ซิงเกิลที่สองใช่ไหม
Watch Your Step Watch Your Step
เป็นยังไงบ้างคะ feedback ดีมาก
ตอนผมรู้สึกว่าเพลงที่สองเพลงมีความ
เท่ขึ้น
เท่ขึ้นมาสนุกขึ้นมามาก แล้วก็แบบว่า color จี๊ดจ๊าดเหมือนชุดไทยเลย
ครับผม
ของเพลงนะ
ชุดในตอนที่ใน MV ก็จีจ้าเหมือนกัน มีแบบ magnet มีอะไรแบบว่า abstract abstract
พูดถึงที่ชุด MV ผมก็ใส่เป็นคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันครับเรียกว่าเหมือน character ฮะนี่
Yes เพลงก็ได้รับ feedback ที่ดีมากนะครับ แล้วก็พวกเราก็ได้เอาไป perform หลายที่แล้ว แล้วก็เห็นว่าแฟนๆ ได้มีการแบบ
cover
cover มาด้วย
แอบเห็นที่แบบแฟนๆ tag มาหรือว่าแฟนลงในโซเชียลก็แบบเออมีเต้นเพลง Watch Your Step ตามแบบ cover ลงใน TikTok ในโซเชียลต่างๆมาก็เห็น
ที่สำคัญท่อนเบรกแดนที่เห็น
อ๋อใช่ ท่อนเบรกของเพลง Watch Your Step ตอนนี้พวกเรามี fan chant ที่ถูก create ขึ้นมาจากโดยแฟนๆครับ
อันนี้คือแฟนๆที่หรือว่า
แฟนๆเป็น
แฟนๆเป็นคนคิดฮะ
ก็คือไล่ชื่อของพวกเรา
ใช่ครับ
เป็นชื่อเรียงตามอายุมา
แล้วก็มาจบที่ BUS
จบที่ BUS is 12
BUS is 12 อะไร
อันนี้คือมันเราตอนที่เราได้ยินครั้งแรกนี่คือแบบเป็นยังไงบ้าง
ตื้นตันแบบบอกไม่ถูกแบบ
ใช่
ผมรู้สึกว่ามันแบบเข้าทุกอย่างเลยกับเพลงแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
มันมีพลังมากยิ่งขึ้นคือ
ใช่
เอาจริงผมมาไม่ได้ยินตอนที่ผมเต้นครั้งแรกคือผมไม่รู้ แต่ผมไม่ได้ยินครั้งแรกน่าจะที่
ครั้งแรกน่าจะงาน
Busking busking ตอน busking หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
busking ก่อน busking
ก่อน busking
อ๋องานเล็กครับงานเล็กที่ร้อยส่วนร้อยปีจุฬาก็คือตอนนั้นนะผมอะตอนที่ผม perform อยู่ผมไม่ได้ยินเพราะว่าผมใส่ in-ear อยู่แล้วแบบไม่ได้ยินเสียงจากข้างนอก แต่พอเหมือนเรามานั่งส่องใน X หรือนั่งใน TikTok อะไรเงี้ยคือเลยได้ยิน
บนเวทีคือไม่ได้ยิน
ใช่ แล้วพอมาตอน busking หรือแบบครั้งต่อมาที่ได้ perform อะก็ลองแบบผึ่งหูดู
ใช่
แล้วพอได้ยินแบบว่าได้ยินเต็มหูก็แบบรู้สึกมีพลัง
เหมือนอยากเต้นให้แรงขึ้น
ใช่เต้นให้แรงขึ้น
น่ารักมากเลย
ใจให้พวกเราเลยเนาะ
ใช่
แล้วของเราก็คือแบบ12คนก็คือให้แล้วเป็นชื่อจริงด้วยใช่ไหมคะ
แล้วแต่คนครับเอาผมรู้สึกว่าแฟนๆเขาก็เลือกแบบว่าชื่อจริงผสมกับชื่อ
ที่เหมาะ
stage name ที่มันแบบส่วนลงกับเพลงพอดี ใช่ใช่
แต่มันลงพอดีเป๊ะเลยครับลงพอดีห้องเลย
ใช่ใช่แล้วตอนจบเขาก็แฟนๆก็ได้มีการ keep แบบ BUS Bus 12 อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักมาก
คล้ายๆกับที่เราบูมแบบว่าบูมก่อน perform ด้วย
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาบอกไหมว่าแบบเหมือนเรียงตามแบบอายุอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไง
ก็จริงดูจากชื่อ fan chant ที่เขาทำมาแล้วก็ดูดูดูอ๋อผมก็เห็นว่าอ้าวมันเรียงตามอายุนี่นาอะไรเงี้ย
ไม่ได้เรียงตามความหล่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เรียงตามอายุก็เห็นชื่อจริงสลับกับ stage name บ้างบางคนจริงๆตอนนี้ผมก็ท่องได้แล้ว
อ่ะเรามีไปกิจกรรมเนอะอะไรนะ busking ใช่ป่ะเราเป็นยังไงบ้างคะเห็นไปหลายที่เลย
ครับ
Busking ก็มี 2 วันนะครับ ไปทั้งหมด 6 ที่ก็ทุกๆ6ทั้ง 6 ที่ก็แบบเป็นสนุกมากๆ เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปช่วงเวลารายการ 789 Survival ที่เราได้ไป busking แล้วก็ได้ไปเจอแฟนๆในต่างสถานที่ แต่ว่า energy ของทุกที่ก็แบบว่าแบบ
ไม่มี drop เลย
ใช่
ขอบคุณแฟนๆที่ต้อนรับเราอย่างดีด้วยครับแบบคนมาเยอะมากจนแบบเราคิดไม่ถึงเลยตอนแรกแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกคนมีส่งพลัง energy บวกกับเราแล้วเราก็ยิ่งมีพลังมากขึ้น
ใช่เอาจริง
ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นก็มีประกาศชื่อ BEUS ด้วย
ใช่
มีที่
เราประกาศชื่อ
ชื่อแฟนดอม
เอาประกาศแล้วเหรอ
ใช่ครับประกาศชื่อแฟนดอมไปแล้วครับ
ประกาศไปแล้วที่สุด
ประกาศเป็นวัน busking วันสุดท้ายครับ ก็ช่วง
ไปหน่อยสิ
โอเคก็
เล่าเล่าที่มาที่ไปของ BEUS
ที่ไปที่แบบ BEUS โอเค ก็แฟนดอมของพวกเราชื่อ BEUS นะครับ สะกดว่า BEUS ก็ตอนแรกที่เราคิดชื่อแฟนดอมขึ้นมาพวกเราก็อยากให้ชื่อนี้ relate กับคำว่า bus ที่เป็นชื่อวงของพวกเรา เพราะว่าอยากให้แฟนๆแบบว่าเหมือนชื่อใช่ชื่อถึงแม้จะเป็นชื่ออะก็อยากจะให้แบบว่าอยู่คู่กับพวกเรากันไป bus BEUS ซึ่งตอนที่เราคิด BEUS ขึ้นมาเราก็บอกว่าก็ยังคิดไปต่ออีกหลาย ๆ ชื่อเลย
ที่มีหลายชื่อมากไม่ได้มีแค่ BEUS แต่ว่าเหมือนเราลองคิดไปคิดมาแล้ว ไม่รู้เวลาพูดคำว่า BEUS เหมือนหลายๆคนรู้สึกชอบความรู้สึกหรือว่าชอบเคมีที่มันเข้ากันระหว่าง BEUS กับ BUS ก็เลยเลือก BEUS
Yeah. ครับผมซึ่ง BEUS ก็มาจากคำว่า B กับ us ที่บอกว่าเป็นเรา แต่พอเป็นชื่อแฟนดอมเราก็เอามาต่อกันให้เป็นคำเดียว จะได้มีความ unique ครับ ซึ่ง
แปลว่า
พวกเราชอบไอ้ feeling อะที่บอกว่ามาเป็นเรามาอยู่กับพวกเราเงี้ยเราชอบ feeling ที่เหมือนให้แฟนคลับมาอยู่กับพวกเราเคียงคู่กับพวกเราตลอดไป
อันนี้คือโหวตกันมาหรือว่ายังไงกันบ้าง
จริงจริงๆมันไม่ได้เชิงโหวตแค่เหมือนเราเอาแต่ละชื่อเหมือนมานั่งวิเคราะห์กันว่าเออชื่อนี้เป็นยังไงชื่อนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยจนเราได้คำว่า BEUS มาแล้วก็เลือกชื่อนี้เลย
อันนี้มาจากใครเป็นพิเศษค่ะมาจากใคร
ไม่
จำไม่ได้
มาจาก จำไม่ได้แต่ว่ามาจากพวกเราอะ
ใช่
มาจาก BUS เอง
ใช่ครับ
ก็เป็นอันนี้เลย
ใช่ครับ แล้วก็ปกติ BUS ไม่ได้ใช้วิธีการโหวตเราจะใช้วิธีการที่
คุยกันมากกว่า
คุยกัน convince เพื่อนอะไรอย่างงี้ ถ้าสมมติว่าแบบมีคนนึงยังไม่เห็นด้วยเราก็แบบต้องคุย ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปหาชื่อที่ทั้ง12คนรู้สึกว่าอันนี้แหละชื่อที่ใช่อะไรประมาณนั้น
ชื่อที่ใช่ก็เหมือนคนที่ใช่ครับ มันก็จะมาหาเราเอง
คนไหนคะที่ใช่คนไหนคะ
อ๋อ
คนไหนครับสั่ง
ทุกคนครับ
BEUS ทุกคน
อ่ะเรามีผลงานอะไรให้ติดตามอีกนอกจากซิงเกิลใหม่เนาะ
อ่า
เพิ่งสดๆร้อนๆไปเลย
Yes
ตอนนี้ก็มีอีกซิงเกิลหนึ่งอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงชื่อว่า Feeling แบบว่าอู้นะครับผมซึ่งวันนี้ก็เพิ่งปล่อย challenge เป็นเพลงท่อนฮุกแรกไปให้ทุกคนได้เห็นใน IG นะครับผมแต่ว่าเพลงหรือว่ามิวสิกวิดีโอของจริงเต็มๆเนี่ยจะมาวันนี้ 14 มีนาคมนี้รออีกนิดเดียวอีกไม่นาน
เราพอจะร้องสดๆให้ฟังสักท่อนได้ไหม
ขนาดนี้อุ้ยเราต้องร้องท่อนฮุกเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบไปร้องท่อน
ท่อนฮุกท่อนฮุก
ใช่ครับต้องร้องท่อนฮุก
เพราะเมื่อกี้ท่อนฮุก
เพราะว่าท่อนฮุก
ใช่ใช่เดี๋ยวไปลองร้องท่อนเปิดไปจะพูดเอานะครับ
5 6 7 5 6 7 8
Baby
โอเค5 6 7 8 Baby กอดฉันทีดับร้อนข้างในหัวใจที่มี Feeling แบบว่า ooh make it go like boom boom baby fresh no limit แล้วในทุกนาที ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่นแบบนี้ Feeling แบบว่าอู้แค่มีเธอก็ cool cool baby แค่เราต้องไปด้วยกัน ครับ
อ่ะขออีกคำถามละกันอีกวงหนึ่งของเราเนอะ
DICE DICE ครับผม
ครับผม
ประกาศไปแล้ว
จริงตอนนี้พวกเราก็เห็น DICE เข้ามาแบบซ้อมอยู่เรื่อยๆครับผมก็เหมือนกับว่าพอจะเห็นใกล้จะเดบิวต์แล้วเราก็เห็นเขาแบบเราก็จะเวียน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 ใช้ห้องซ้อมกันนั่นแหละเราก็เห็นเขาแบบผลัดกันแล้วก็เห็นเขาว่าแบบตั้งใจเตรียมตัวสำหรับการ
ยินดีกับวง DICE นะครับ
ใช่ครับผม
เพลงสุดยอด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แค่นี้พอแค่นี้พอครับ
yeah
อ่ะฝากส่งกำลังใจผ่านสื่อให้ทาง DICE หน่อยละกัน
ครับผม
ถือว่ารุ่นน้อง
ครับผมก็ DICE มี Debut Showcase วันที่ 19 เดือนนี้นะครับ ก็ทั้งจะมีโชว์ performance แล้วก็มีทั้งโชว์ของเพลงเดบิวต์ของเขาด้วย ก็
โชว์แหละโชว์
โชว์โชว์
เขามีโชว์
อุ้ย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 
เราลงรายละเอียดเยอะไปแล้ว
เราแค่พูดว่าโชว์ performance ไง
มีโชว์เดบิวต์
มีโชว์เดบิวต์
มีโชว์เดบิวต์ครับ
stage ของวง DICE ครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีกับวง DICE ด้วยครับที่ได้มาเป็นวงใหม่ของค่ายพวกเรา
ใช่เป็น
ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเราด้วย
ใช่เป็นรุ่นน้องใหม่ในวงการ T-Pop แต่จริงๆก็
โตกว่าเรา
โตกว่าเราด้วยบางคนนะก็
คน
เป็นเพื่อนพวกเรา
อยู่ด้วยกันมา
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
insert